นะครับ หลังจากนั้นนะครับบ่าวสาวค่อยๆโน้มศีรษะไปรับมาลัยมงคลจากคุณพ่อคุณแม่ครับเรียนเชิญครับคุณแม่สวมได้เลยนะครับ
แสง
จัดให้สวยงามนะครับมาลัยทั้งสองชายให้เท่ากันนะครับ
ได้ป่ะลูกพี่เบียร์
เพื่อความเป็นสิริมงคลนั่นเองครับ ครับหลังจากนั้นคุณพ่อคุณแม่
แม่หอมใหม่อีกทีได้ไหมแม่หอมใหม่อีกทีไหม
นะครับเลื่อนมายืนอยู่ด้านหลังของเจ้าบ่าวเจ้าสาวหน่อยนะครับ
โอเค หอมหน่อยมาคุณพ่อหอมหนะครับ
ยืนอยู่ด้านหลังของคู่บ่าวสา
สามสองโอ้
ว
โอเค ขอบคุณครับ
เดี๋ยวคุณพ่อยืนตรงกลางลื่นนะครับแล้วก็มีความใจเย็นซึ่งกันและกันนั่นเองนะครับตอนนี้เรียนเชิญแขกทุกท่านต่อแถวร่วมหลั่งน้ำพระพุทธมนต์พร้อมกันนะครับ หลั่งน้ำไหลลื่นนะครับต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับ ส่วนการถ่ายภาพเดี๋ยวผมให้ถ่ายภาพหลังจากที่หลั่งน้ำเสร็จนะครับ ต่อแถวต่อคิวด้านนี้เลยนะครับผมจะไม่ไล่เรียงรายชื่อแล้วนะครับเรียนเชิญได้เลยนะครับใครมาก่อนได้หลั่งน้ำก่อนนะครับเรียนเชิญนะครับ ต่อแถวนะฮะต่อแถวต่อคิวนะครับเรื่องหอมนะครับทั้งคู่ก็จะได้ร่วมส่งตัวเข้าหอแล้วก็เสร็จสิ้นสำหรับพิธีการของเราในช่วงบ่ายนี้นั่นเองนะครับ
สามสองหนึ่งโอเค โอเคครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
น่ารักนะครับ
สามสองหนึ่ง
เปียจ้า1 2 3 1 2 3 1 2 3โอเคครับเจ้าบ่าวด้วย 1 2 3 รูปหนึ่งรูปหนึ่ง1 2 3 ครับ ครับผม ครับ1 2 3หัวเราะไม่มีผลหน่อย1 2 3หัวเราะหัวเราะหัวเราะ โอเคครับ
เดือนดูท่านเป็นแบบอย่างที่ดีในการดำเนินชีวิตหลังจากนี้เป็นต้นไปเรียนเชิญท่านทั้งสองได้ให้เกียรติขึ้นนอนนะครับสอนนอนนะครับให้แก่คู่บ่าวสาวเรียนเชิญครับนั่งชิดติดกันที่กลางเตียงได้เลยนะครับเรียนเชิญนะครับ
ถือนิ่งๆนิ่งๆนิ่ง
ทับดอกกุหลาบได้เลยครับเป็นสิริมงคลแก่คู่บ่าวสาวใช่นะครับ
หนึ่งสองสาม ขออีกรูปนะครับหนึ่งสองสาม เดี๋ยวมองหน้ากันหน่อยครับมองหน้ากันดีครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองอ่ะเอก
เพลงมันโคตรได้
แต่หลังจากนั้นนะครับในช่วงสุดท้ายนะครับเป็นการอวยพรนะครับเดี๋ยวให้
ได้แล้วแคนดิดแคนดิดเอแคนดิด พี่กดเมื่อกี้ พี่สาวเข้าเลย
เราเอาเฟบหนึ่งเอาอะไรอีก เราเฟบหนึ่ง
ประมาณนั้น เลนนี้ใส่นี่นะ ใส่ได้3 2 1โอเคขอบคุณครับ
ครับ กิฟเลย
โอเคโอเคโอเค
โอเคครับ
โอ้โห
ได้แล้ว
โอ้โหนะ
เรียบร้อยครับ สองสามขอเท่ๆหน่อยขอลองเท่ๆหน่อย
โยเฮเฮ
เจ้าสาว ครับหนึ่งสองสามอีกทีนะหนึ่งสองสามมาเพิ่มครับอีกทีหนึ่งหนึ่งสองสามหนึ่งสอง โอเค สองแม่ mini heart มาหนึ่งสองสาม
ใช่ใช่ เขารู้อยู่แล้ว
หนึ่งสองโอเคครับ หนึ่งสองสาม แม่ยกนิ้วขึ้นมานิ้วขึ้นมา หนึ่งสองสามหนึ่งสองครับผม ทีนึงนะครับหนึ่งสองสาม นะครับหนึ่งสองสาม ตัวเล็กมองกล้องด้วยนะมองกล้องนี่ลูกมองกล้องนี้หนึ่งสองสาม นี่ครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามอ่ะสาวๆควงแขนกันหน่อยควงแขนกันควงแขนกัน
เจ้าของวิดีโอด้วยนะ
โอเค อย่างนั้นแหละครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามอ่ะซบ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  หนึ่งสองสามโอเคครับ
ได้ละ
หนึ่งสองสามขออีกทีนะฮะ โอเคหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม mini heart หน่อยครับ หนึ่งสองสามหนึ่งสอง
ห้องน้ำก็อยู่ในบริเวณห้องสังเวียนด้านในนะครับ
หวานเจี๊ยบหวานใจหวานเอยหวานใจ
มาแล้วก็คือ ในเวลา 18:30 น.นะครับ
โอเคครับ เอาอยู่ไหมลูก
ได้ได้ได้ไม่เป็นไรได้ละได้ละ
พร้อมครับหนึ่งสองสาม รวมนะครับหนึ่งสองสามครับ เล็บเลยผมทีหนึ่งเล็บเลยผมทีหนึ่งมาหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรักกันมากกว่านี้รักกันมากกว่านี้ ยิ้มหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามหัวลอกมาหัวลอกมาหนึ่งสองสาม ดีครับหนึ่งสองสามรักกันกว่านี้รักกันกว่านี้
รักสุดแล้วแหละตอนนี้
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามจ้าจิ้มแก้มเจ้าสาวไปทีหนึ่ง นี่
<laughs>
โอเค
ปลอมว่ะ
ครับหนึ่งสองสามดีนะครับหนึ่งสองสาม สองสามหนึ่งสองสามครับผม โอเคครับโอเคครับ
ส่วนใหญ่วิดีโอ
สองสามดีนะหนึ่งสองขอเท่ๆหน่อยเพื่อนๆครับขอเท่ๆครับหนึ่งสองลงกระเป๋าก็ได้ อย่างนี้ได้ครับได้ครับหนึ่งสองแต่อย่าแลบลิ้นนะหนึ่งสองสาม โอเคครับ หนึ่งสองสามหัวเราะหัวเราะหน่อยหัวเราะหน่อยดีนะหนึ่ง กล้องนี้ครับโทรศัพท์นะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามครับ หนึ่งสองสาม รักกันรักกันรักกัน สามทีนะครับหนึ่งสองสามกอดอกเฟี้ยวๆหน่อยครับกอดอกเฟี้ยวๆหน่อย ดีครับ โอเคครับหนึ่งสองสามทีนะครับหนึ่งสองสาม โอเค สามหนึ่งสองสาม mini heart ครับมา mini heart หนึ่งสองสามครับโอเคครับ ครับหาโทรศัพท์นะ โอเคครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม โอเคครับ
พี่พิว
เริ่มให้ผมด้วยหนึ่งสองสาม ครับโอเคครับ ครับดีครับหนึ่งสองสามโทรศัพท์นะโทรศัพท์ หนึ่งสองสาม mini heart มาหนึ่งสองสามครับโอเค
ก็สิ่งที่ประทับใจในตัวเขานะครับก็คือเขาเป็นคนที่สามารถรับเราได้ในทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะจุดที่ต่ำสุดจุดที่สูงสุดก็ยังเป็นเขาคนที่ยังอยู่ข้างๆเราไม่ได้ไปไหนในวันที่ผมผิดพลาดเขาก็ยังอยู่ข้างๆคอย ช่วยแนะนำแล้วก็ให้เราแก้ไขในสิ่งที่เราผิดพลาดในการดำรงชีวิตนะครับ
ห่างจากผู้หญิงคนนี้ไปไหนเลย แม้วันเดียว ทุกท่านครับนะครับ ขอแนะนำประวัติโดยย่อของคู่บ่าวสาวให้แขกทุกท่านได้รู้จักนะครับ เจ้าบ่าวของเรานะครับ คุณพีมครับ คุณพีระนัทพรนิเสนครับ อายุ 29 ปี เกิดที่จังหวัดสมุทรปราการครับ <laughs> เจ้าสาวสวยไหมครับ ไม่ได้ยินเลย เจ้าสาวสวยหรือเปล่า ขอเสียงให้เจ้าสาวหน่อยได้ไหม เจ้าบ่าวหล่อไหมครับ ขึ้นมากล่าวคำอวยพรนะฮะแก่เจ้าบ่าวเจ้าสาวในวันนี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณด้วยนะครับเรียนเชิญพักผ่อนได้เลยนะครับขอเสียงปรบมืออีกหนึ่งครั้งครับ ยังไงขอเสียงให้เจ้าสาวหน่อยแล้
เร็ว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 
ว
รถไฟหน่อยรถไฟ
ยังไง ถ้าไม่โยกนะฮะเจ้าสาวไม่ปล่อยนะครับยังไงป้า ถ้าพร้อมแล้วเจ้าสาวจะส่งต่อช่อดอกไม้ช่อนี้กติกาคือดึงเบาๆนะครับถ้าดึงแรงคุณเพชรจะอยู่ด้านล่างนะครับทุกท่านครับใครจะเป็นผู้โชคดีของเราในค่ำคืนนี้เรานับถอยหลังไปพร้อมๆกันครับเริ่มจาก
เร็วเร็วออก
99 98 90อะไรนะ นานเกินเนอะนับ 5 4 3 2ถ้าผมบอก1ปุ๊บเนี่ยก็สามารถดึงได้เลยนะครับโอเคนะครับเจ้าสาวนะครับ รอบนี้จริงแล้วนะครับนับ 5 4 3 2 1 ดึงดึงดึงเลยดึงดึงนะฮะดึงยืนครบทุกเส้นนะครับโอเค เรียนเชิญผู้โชคดีของเราด้านหน้านะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ สู้กันใหม่ในงานต่อไปนะครับทุกท่านครับ ขอไมค์ด้วยนะครับเดี๋ยวยืนตรงกลางเลยยืนตรงกลางเลย
ก็ อย่างที่เพนรู้เนอะว่า เราก็อยู่ด้วยกันมาหลายปีมาก แล้วก็อยู่ตั้งแต่วันแรกที่สองคนนี้ตกลงเป็นแฟนกัน จนวันนี้แบบ มีงานแต่งงานที่ทุกคนมาร่วมยินดี ก็อยากจะบอกว่าดีใจกับเพนมากๆเลย วันที่เพนแบบวิดีโอคอลมาบอกว่ามึงพิมขอแต่งงานแล้วคือแบบร้องไห้ ร้องไห้เหมือนแบบถูกขอแต่งงานเอง คือเพื่อนๆทุกคนก็แบบยินดีมาก แล้วก็ดีใจมาก แล้วก็ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปก็ขอให้เพนกับพีมมีวันที่ สดใส น่ารัก แล้วก็มีความสุขไปทุกๆวันเลยค่ะ
ว้าวขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ นะฮะสู้กันใหม่ในงานต่อไปนะครับจองคิวพี่ต่อได้นะครับ
วิดีโอโชว์ดอกไม้หน่อย 3 2 1
พร้อมรับใช้นะครับ
โอเค โอเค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 ครับโอเค
นะฮะ สวยงามมากๆในวันนี้ขอเสียงให้คุณนายหน่อยเลย มาร่วมสนุกสนานกันนะฮะกับ voucher ที่พักภูเก็ตจำนวน 10,000 บาทเชิญด้านบนหน่อยแล้ว เชิญด้านบนหน่อยฮะ ด้านในมีไหมครับด้านในเชิญด้านบนนะครั
ใครวะใครได้วะ
บ เอามาเลยครับมาเชิญด้านบนนะครั
เอาใช่เหรอคนนี้เหรอเอา ได้เหรอได้เหรออ๋อ
บ ผู้โชคดีท่านแรกมาแล้ว
เฮียมองไม่เห็น
ท่านที่สองมาแล้วท่านที่สองมาเลย
เออ
อีกสองท่านอยู่ไหนเอ่ย อีกสองท่านขึ้นมา
สองคนนี้แหละสองคนนี้
และยังไงอีกหนึ่งท่านอยู่ไหนครับ มาแล้วสามท่านนะครับอีกหนึ่งท่านอยู่ไหนครับ อีกหนึ่งท่านนะครับเชิญด้านบนได้เลยนะครับ ว้าวนะฮะ ยังไงดียังไงดี เรียนเชิญด้านบนนะครับกับผู้โชคดีของเราในค่ำคืนนี้มากเลยทีเดียวนะครับนะฮะก็มีอีกหนึ่งสถานที่นะฮะ ที่จังหวัดภูเก็ตเนาะไปพัก
แต่ฉันนั้นยังมีเธออยู่ตรงนี้ เธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิต ฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตาม เธอสวยกว่า เธอ
ขอบคุณครับ
มา3 2 1นี่สุดท้ายรูปที่สามนะ เออ ดี3 2 1มองกล้องสวยงามครับ โอเค
เอาถ่ายบนเวทีเหรอ